ย้าย <laughs> เอ่อย้ายเฮ่แล้วนะ ได้เวลาย้ายเฮ่แล้วตอนนี้ก็ กองบัญชาการหน่วยรบคีดิว ก็ยังอยู่กันที่ เกาะติดสถานการณ์ที่หน้าบ้านพ่อแบมติ่งก็ดิ้นกันเข้าไปงานนี้นะ เออ ร้อนน่าดู อ่ะเป็นเรื่องปกติธรรมดานะตอนนี้นะที่ เอ่อ พญา พญาเฮียกำลังจะเดิน <laughs> สู่ภูมิลำเนานะ เออว่าไปอ่ะสวัสดีครับเออสำเนียงนางมาลาสีนะพี่ติ๊กจำปาทองสวัสดีจ้า นะฮะ ตอนนี้ก็มีเกาะติดสถานการณ์เช่นเช่นเดิมนะ พี่บิ๊ก สาวผู้ไทยสวัสดีครับนะพี่ตุ๊กนะ พี่ออปโป้สวัสดีครับพี่ มาจากช่องน้องโรสจาก อ๋อช่องพี่โรสไลฟ์สดอยู่อะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ แต่งให้หล่อก่อนแต่งให้หล่อแต่งยังไงก็ไม่หล่อ อืม พวกปถอนพวกพนมจิตเขาก็อยู่หน้าหน้าบ้านพ่อแบมน่ะนะแต่ว่าติ่งนี่ก็ดิ้นเป็นวัวเป็นควายไปเลยพวกนี้นะสมองหมาคือประมาณว่า <laughs> ร้อนไงร้อน เออเขาจะทำการย้ายเฮียแล้วนะ เออทำการย้ายเฮียแล้ว อ่าทีนี้ ต้องขอแสดงการไว้อาลัยกับการจากไปของ พญาเฮ่นะฮะ เพราะว่าจะมีรถ แห่ศพนะประดับประดาด้วย เวลาเวลาเวลาแห่ศพเขาจะทำอย่างนี้แหละรถแห่ศพอ่ะ <laughs> รถแห่ศพอ่ะนะ เออประมาณนั้นแหละนะฮะ คือช่วงนี้คือเอ่อผมมีประเด็นอยู่นะพอมีประเด็นเนี่ยซึ่งมัน มันเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายซึ่งเราจะทำการฟ้องซึ่ง เอ่อก็เลยต้อง เอ่อจะไปไลฟ์อะไรเนี่ยมันก็ยากหน่อยช่วงนี้นะเออต้องทำความเข้าใจหน่อยว่าเฮ้ยทำไมไม่ไปไปนู่นนี่นั่นเราแต่เราก็มีมือดีพระการไปหลายคนอยู่ตอนนี้นะฮะเออไม่ว่าจะเป็นพนมรุ้งชาเขียวนะเออเขาถามพนมรุ้งทำไม มานั่นอะไรทำอะไร <laughs> ประมาณนี้นะ เออจริงๆเรื่องจริงก็ขอไว้อะไรกับเออพญาเฮ่ด้วยนะฮะอืม นะฮะ เป็นถ้าจะจะให้ดีเลยนะ มันต้องทุบไอ้ <laughs> ซ่องด้วยนะต้องทุบซ่องด้วยใช่ไหมพี่เบื้อง มาจากช่องน้องโรสจ้ะอ๋อขอบคุณมากนะ เออไม่เป็นไรดูดูได้พี่โรสนี่ก็เป็นพี่สาวนะเป็นสาวมากเปิดไฟตรงนี้ดวงนี้มาความ สัญญาณมันหมุนหมุนนะฮะ เราเกาะกระแสวันนี้ตามเพราะว่า เราจะมี เขาเรียกอะไรสายลับคลังฉีกประจำอยู่ทุกจุดนะ เออประมาณเนี้ยรถติดเบรกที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 นะรับประกันได้ว่า ไอ้งูพิการตัวเนี้ย <laughs> จะไปถึงรอดฝั่งหรือเปล่านะ เอออำลาอาลัย จากใจน้องรัก พูดถึงตัวเหี้ยหัวหัก <laughs> อ่าแผ่นดินสูงขึ้นเยอะช่วงนี้แผ่นดินสูงขึ้นเยอะนะก็แสดงความดีใจกับ พวกพี่ปานาอาความสงบสุขก็จะกลับคืนมา ส่วนไอ้พวกที่เห่าหอนคอยหากินอยู่กับ ซากนะซากเหี้ยนะ เออทีนี้โทรวิ่งถ่ายนู่นถ่ายนี่มันก็คงจะจะไม่ได้แล้วนะ <laughs> สมเพชและเวทนาบวกกับความสงสารแล้วตอนนี้ไม่มีเคลื่อนไหวใดๆนะครับ เออประมาณนี้ก็กำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่นะ เออขบวนกำลังจะจัดนะครับรอบเมนสามรอบนะรอบเมนสามรอบแล้วก็เผาไอ้พวกติ่งทั้งหลายที่ว่า เออจะทำเยี่ยงไรดีนะเออร้องห่มร้องไห้เข้าไป นะร้องห่มร้องไห้เข้าไป ปานพ่อแม่มันจะตายของใต้หาเนี่ย <laughs> เอ้ยแสงเงาไม่ดีเลยเดี๋ยวก่อนนะ แสงและเงาโอ้นะ ช่วงนี้ก็มีนักข่าวประจำอยู่ทุกจุดนะฮะที่คอยติดตามดูว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงแต่ว่า เราก็เห็นสภาพแล้วนะ มีรถแห่ศพนำหน้านะฮะอาจจะมีรถบัสคอยติดตามด้วยนะ เออก็ก็คอยติดตามก็คือต้องร้องห่มร้องไห้ตามไปโธ่ เฮีย ทำไมเนาะเวรกรรม <laughs> เวรกรรม เวรกรรมอะไรกันหนักหนานะนี่แหละผมถึงบอกว่า สิ่งดีๆอ่ะมันไม่มีอะไรทำอะไรได้ไงนะอันนี้มันของต่ำอ่ะ พอเป็นพวกของต่ำต่ำตมสกปรกโสมมมันจะเป็นอย่างนี้แหละนะฮะ เออพวกต่ำตมโสมมนะฮะ จริงๆวันนี้อยากอยากเล่าเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเออมันมันมีมีมีหลายเหตุผลมันทำให้เล่าไม่ได้ นะไม่งั้นแหละสนุกไม่งั้นสนุกแน่นอนนะ เออไม่งั้นเนี่ยสนุก <laughs> ขำได้ขำ ได้เฮฮาปาร์ตี้เหมือนเดิมนะ กินปลาต้อยในติ่งโง่ติ่งเอาใหญ่เลยนะ ติ่งตอนนี้ติ่งกำลัง คือคืออะไรอ่ะคือคือเขาเขา ไปตั้งกล้องตั้งกล้องก็แหวงกัดเขาไปหมดเลยตอนนี้ระแวงนะแต่แต่ไอ้พวกที่แบบ หาหากินกับเศษกระดูกอ่ะนะอันนี้เธอพูดเองนะเออพวกพวกเธอได้กินหนังฉันได้กินกระดูกเคยพวกนี้หาแต่กระดูกกินก็ ก็ ก็ไลฟ์ปกติธรรมดาไงเออต่างแย่งซีนแย่งช่องกันเข้าไปนะครับแต่ก็สมเพศหน่อยสมเพศดึงนะสมเพศนิดนึงที่ว่าจะต้องแบบเล่ร่อนเนี่ยนี่ไง นี่คือตัวเฮ่ที่ ต้องเล่ร่อนนะเล่ร่อนเล่ร่อนเออเล่ร่อนนะฮะพระเอกใหญ่ก็จะไปโอ้โหเหมือนเหมือนพระบิดาเลย พระบิดายังต้องย้าย <laughs> ย้ายไป ย้ายหลุมเยี่ยวไปอยู่จังหวัดอื่นเหมือนกันเลยฮะเนี่ยเนี่ยความ ต่ำตมโสมมแต่เดี๋ยวต้องเจอกันไม่ต้องกลัวนะต้องเจอกัน ผมต้องเจอกับพระเอกใหญ่อีกหลายช็อตนะประมาณนี้แหละ ดึงเจอกันแน่นอนนะแล้วคุณจะรู้ว่า มันจะปากดีมันจะดีแบบเหมือนอยู่ในรูหรือเปล่านะ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่า นานนิดนึง เออ ส่วน สิบ จี ก็ยัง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 ไม่ได้ไปไหน สิบ จี ก็ภาพสวยงามมาฝากคุณผู้ชมนะจะไปเก็บภาพสวยงามฝากคุณผู้ชม นะยังไม่มีเกิดขึ้นนะก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ต้อง เป็นวรรคเป็นเวรน่ะต้องเก็บเศษตังเศษเหรียญตามหลุมนะตามหลุมเออพวกแม่ยกเศษทิ้งไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวนะเราจะได้ชม ความต่ำตมความโสมมนะฮะ เออแหมมีคุยกันน่าดูเลยเหมือนกันเป็นไงฝีมือไม่มีใครทำได้โถไอ้ไฟ นะสร้างเฮียแบบเนี้ยนะงานหยาบๆแบบเนี้ยนะมันไม่ได้ยากเย็นอะไรแต่ว่าถ้าโง่จริงๆอ่ะไม่ต้องกลัวหรอกนะ ตามทางอ่ะคุณเตรียมดูดูได้เลยนะเตรียมดูได้เลยเดี๋ยวซากกันหล่นหล่น ในรถเดี๋ยวไปเก็บได้เลยแหละนะ อืม แม่น้องว่าคนพูดอะไรเนี่ย ต้อง ติงติง จำเลยคดีเด็ก ท่องไว้นะโอ้โหติงไม่เยอะเว้ยเออย้ายถิ่นแล้วนะตอนนี้ร้องห่มร้องไห้นะเออประมาณนั้นแบบว่า ฟ้าทำไมถึงกลั่นแกล้งแบบนี้ <laughs> คนมัน ของมันต่ำของมันต่ำเพราะของต่ำๆเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้หรอกนะบุญบารมีไม่ถึงนะฮะบุญบารมีไม่ถึงนี่อย่า เอออย่าไปอย่าไปทำนะตัวมึงเนี่ยมันเป็นพวก เขาเรียกอะไรอ่ะไม่เคยเห็นทะเล ไม่เคยเห็นทะเลพ่อมึงนะฮะ อยู่พัทยามา เอ่อตั้งหลายปีไม่เห็นไม่เคยเห็นทะเลอดีตก็เป็นสับปะเหร่อนะเออโรงงานไก่นี่ก็ไปล่อกันคนนั้นคนนี้มั่วซั่วตัวเหลงไม่หมดนะฮะเออมาได้แก อินเทิร์กนี่ก็ เขาว่าอะไรสินมันเสมอกันนะเออเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยไปแย่งผัวเข้ามาประมาณนั้นเวรกรรมเนี่ยมันอยู่กันไม่เป็นสุขหรอก อยู่เป็นสุขที่ไหนอะไรก็ต้องระมัดระวังนะฮะ เฮียขึ้นมาหากินตะกรวดขึ้นมาตัวหนึ่งเอาไว้ทำมาหากินนะฮะเอาไว้ขอทานแต่ก็ทำไม่ได้นะไม่สำเร็จนะฮะเออตอนนี้ก็ย้ายสะพานลอยแล้วนะขณะเนี้ย เอ่อตัวเฮ่กำลังย้ายสะพานลอยนะและไอ้พวกติ่งข้างแคมพวกไอ้กากไอ้เตี้ย ไอ้ยันอย่างเงี้ยนะไอ้ไอ้ยันไอ้ยันเมื่อวานไอ้ยันนะฝากถึงไอ้ยันหน่อย ไอ้ยันไอ้ยันเขาเขาบอกว่า ถ้าเต้นเมื่อวานเนี่ย <laughs> ไอ้เหี้ยนี่เขาบ้านนอกเหมือนมึงกระดานมากเลยบักเสียวเอ้ยบักเสียว เออไอ้เต้นแบบนี้เขาเต้นกันเยอะแยะไปเขาบอกว่าเหมือนท่าเยี่ยวเลยเออ ถ้าจะเป็นเหมือนท่าเยี่ยวก็โอเคนะยันนะเยี่ยวรถหัวพ่อมึงอะ <laughs> เยี่ยวรถหัวพ่อไอ้ยันนะฝากบอกยันด้วยเออเดี๋ยวติ่งเข้ามาฝากบอกยันยันไอ้ตั้มมันด่ามึงอะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเต็มให้ไม่ต้องกลัวทีละตัวทีละตัวเออเพราะว่า ให้ด่าหน้ามาทีละตัวนะครับเพราะว่าไอ้พวกเนี้ย คอนเทนต์ไม่มีอะไรนะคอนเทนต์ไม่มีอะไรคอยจะเกาะกระแสชาวบ้านชาวช่องให้หมดส่วนอาจารย์กลางเดี๋ยวผมจัดไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอบ่ายๆเย็นๆก่อนนะเดี๋ยวจัดไว้ให้เนี่ยจัดให้สวยๆงามเลยนะฮะ เออแล้วก็บักบ่าวอุดรอีกตัวหนึ่งเออเดี๋ยวจัดให้สวยๆเลยนะแม่ชอบเหลือเกินนะด่ามาด่ากลับไม่โกงไม่โกงนะครับตอนนี้ก็ มีคอนเทนต์ ที่จะได้นั่งเห่าได้หอนเนี่ยเพราะว่า ตะกรวดกำลังจะย้ายถิ่นเอ่อย้ายถิ่นขอทานแล้วนะฮะเอ่อบรรดาแม่ยกเตรียมโอนนะคือตอนนี้ก็ ยังทำอะไรไม่ได้มากอะนะอืมรอเลิกรอเลิก <laughs> รอเลิกแห่งความชิบหายสาธุนะ เออรอเลิกความชิบหายเดินกันป่วนไปมาล่อนไปล่อนมาอยู่เลยนะยังยังยังนะ สงสัยรถจะชนกันไป นะ ทางไม่สะดวกแล้วนะไอ้สอง เออบอกได้เลยว่าไอ้สองทางไม่สะดวกแล้ว หลบหลบให้ทางรถก่อนนะรถไซเรนมานะ รถไซเรนมานะฮะการขับรถเนี่ยหลบซ้ายแลขวาหลบให้เขา นะฮะ เออเราไม่รู้ว่าคนเจ็บคนป่วยเห็นไหมเราหลบหนึ่งคันดูคันหน้าไม่หลบเว้ย ดูเดี๋ยวออกไปหน่อยคุณเอ้ย ตามนี่เลย คนเจ็บคนป่วยอ๋อนี่โรงพยาบาลชุมพวง คนเจ็บคนป่วยนะขับรถ พยายามแทรกหลบนิดนึงเนี่ยดูเดี๋ยวมันติดอยู่ข้างหน้านั่นน่ะ <coughs> ตามตามตามไปเลยตามไปเลย โบกนั่นตามตู้นี่ไปเลย อ้าวนี่มีโชเฟอร์ด้วยเนี่ยมีโชเฟอร์ด้วย อ้าวอ้าวไอ้นี่ขับรถอย่าอย่าไปพวดไป เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง เสียดายกลับก่อนนี่เขาว่าเขาว่าเสียดายกลับก่อน มันเป็นอย่างนี้เพราะว่า ผมจะไปทำอะไรไม่ได้ไปถ่ายผมทำอะไรไม่ได้แล้วตอนเนี้ยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับคดีไปแล้วนะนะนะตัวผมนะ มันเกี่ยวกับคดีไปแล้วที่เราจะต้องฟ้อง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทนายก็ต้องต้องต้องให้ save ตัวผมไว้ก่อนนะเออจะพูดอะไรที่มันนั่นมันมันก็ยากลำบากอยู่นะตอนเนี้ย นะไม่งั้นอยากจะ คันแขวอ่ะบอกตรงๆนะเมื่อวานก็ไปเล้าเนี่ยพอมาคิดคิดว่า คิดว่า เครียดหนักนะเครียดหนักเพราะว่าเอ่อติ่งแต่ละช่องก็ยังเห็นไหมเอาเราไปเล่นหมดแหละนะเพราะว่าเออเขาเรียกอะไรอ่ะ อยู่ไม่เป็นสุขอยู่ไม่เป็นสุขงานนี้อยู่ไม่เป็นสุขเดี๋ยวเรื่องมี ช็อตอีกอีกหลายช็อตที่จะอยู่ไม่เป็นสุขและจะมีช็อตหลายช็อตที่ต้องเจอกันแล้วคุณดูวันนั้นนะ ว่าเวลาที่เจอผมเนี่ยเออโดยที่ไม่มีพวกหมามาเห่ามารอบๆเนี่ยนะหรือหมามาเห่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงคุณต้องติดติดตามติดตามนะฮะ ผมบอกแล้วว่าผมรอจังหวะได้ไม่เป็นไรนะช่วงนี้ เออเมื่อกี้พี่นะเขาบอกว่าโอ้โหไม่ต้องหรอก <laughs> เขาบอก ให้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นเกี่ยวกับ คดี นะ ไม่ได้เขา หาว่าเรามาถ่ายทำเพื่อป่วนนู่นนี่นั่นนะเราก็ทำยูทูบเพื่อนอยู่มีเพื่อนอยู่นะมีเพื่อนมีมีเพื่อนมีพี่มีเขาอยู่ตรงหน้าบ้านพ่อแบงค์กันนั่นแหละนะเออส่วนเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งก็ ไปตามทางนะก็จะเก็บภาพสวยๆงามแล้วก็เอ่อตอนที่ไปแล้วเนี่ยมันมันมันก็จะไม่มีหมาสักตัวมันก็ต้องขับรถตามเดี๋ยวเราจะไปเอาความสวยความงามสร้างหลักปังมานะเออประมาณนี้นะตอนตอนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะฮะ เออยังไม่มีเกิดขึ้นนะตอนนี้ก็ อืมคือได้ได้แต่ส่วนเขาเรียกอะไรอ่ะ ส่วนขานะส่วนขาขึ้นมาแล้วแล้วส่วน ส่วนขาขึ้นมานะส่วนหลังตะกรวดขึ้นมาโน่นนี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยนะ เออตอนนี้ก็อ่า จากสายรายงานนะนะรอเลิกรอเลิกรอเลิกความฉิบหายอยู่นะเออประมาณเนี้ยนะรอเลิกความชิบหายอยู่ก็ เออเมื่อ วานตะตุงตวง ด่านไหม อืม เดี๋ยวคาดเข็มขัดหน่อยเออ ลืมลืมลืม ลืมคาดเข็มขัด เข็มขัดก็ใส่มั่งหลายเส้นแหละ อืมนะประมาณนี้ เออประมาณนี้นะไม่ช้าไม่เร็วไม่ช้าไม่เร็วเดี๋ยวได้เจอกันหลายช็อตหลายช็อต นะได้เจอกันหลายช็อตมาก นะแล้วคุณคอยดูต่อไปนะนะช็อตแบบนี้แหละผมชอบมากเลย เออประมาณนี้นะเออเดี๋ยว นี่เขาบอกเสียดายเสียดายไม่เสียดายหรอก นะ เมื่อวานนี้ก็ ทำให้พวก ไอ้พวกดิ้วล้อไอ้พวกขอทานทั้งหลายก็ดิ้นดิ้นพล่านอยู่แล้วอยู่ไม่เป็นสุขอะนะ เพราะว่า ดนตรีเนี่ยนะ ยังบูลลี่เขาเลยหาว่าคนน้อยดูดีนั่นนะไม่ต้องไปบูลลี่เขาหรอกนะจะบูลลี่เขาทำไมนะฮะแค่นี้ทำให้พวกเปรตพวก เอ่อเขาเรียกอะไรพวกขอทานสัมภเวสีดิ้นนะรับไม่ได้ทนฟังไม่ไหวนะ เออประมาณนี้นะครับ สถานการณ์ก็ยังปกติอะนะ <laughs> เดินพลาดเดินพลาด <laughs> ไอ้อ้วนมันเดินไอ้ไอ้ขาเบียดเดินไปถามพนมอะ เออเดินไปถามพนมเอ้ยถ่ายไหนเดินเดินที่นั่นนะประมาณเนี้ยนะ แม่ ถ้าอะไรถ้าเราไม่อยู่ในโซนแถวนั้นนะเออไม่ ไม่ต้องไปสนใจพนมนะไม่ต้องไปสนใจนะ เออถ้าเราอยู่คิดว่าบริเวณนั้นเราจะไปหาเรื่องไงแต่ถ้าออกนอกบริเวณถ้าเข้ามาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย เออทิมทิมเลยทิมก่อนได้เปรียบแต่ถ้าอยู่ในพื้นที่อย่าไปทิม นะมันจะกลายเป็นเราหาเรื่อง นะประมาณนี้ประมาณนี้นะ งานนี้แต่จะบทหลายตังค์นะไม่ยกบทหลายตังค์ นะฮะ เฉพาะคงเฉพาะเค นะเออ ก็ก็ก็ถือว่าความโชคดีนะที่ว่ามันไม่ฟักเงินสักบาทเดียวนะที่สามารถเอาตัวตะกรวดเนี่ย เอาไปขอทานหาสะพานลอยที่อื่นอยู่เครียดหน้าดำข้ามเครียด นะฮะหน้าดำข้ามเครียด เออ กำลังย้ายสะพานลอยใหม่ไปหากินใหม่เดี๋ยวดูแห่แล้วกันนะดูการแห่ อ่าการแห่ส่วนบัสเนี่ยบนรถบัสนี่มีการร้องระงมมาปา นี่คืองานศพพ่อพวกมัน ถ้าจะไม่ร้องระงมได้เนี่ยไม่ธรรมดานะ นะ ไม่ธรรมดานะ เออพระเจ้ามีพระพุทธรูปมีนะครับพญานาคศักดิ์สิทธิ์มุกดาหารเนี่ยมีเยอะมากเลยนะที่เต่างอยก็มีพญานาคมีทั้งเต่า เออประมาณนั้นนะริมแม่น้ำโขงพญานาคสวยๆเยอะไม่ไม่ไอ้พวกนี้ชอบไหว้ตะกรวด <laughs> ไหว้ตะกรวด ตะกรวดอะที่มันโดนบั่นคอตัดหัวไปแล้วอะคุณลองคิดดูว่ามันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนอะ ของที่กราบไหว้เนี่ยโดนตัดตัดเป็นเป็นท่อนๆอย่างเงี้ยเหมือนปลาไหลต้มเปรตอะคุณคิดดู มีพวก เอ่อสัมภเวสีกราบไหว้มันจะต้อง พระบิดาเนี่ยเขาจะมีลูกศิษย์ลูกหาเขาทำไมเขาถึงกินของพระบิดาได้ ทำไมเขาเชื่อมั่นในพระบิดา ก็เพราะว่าเขาไม่ได้สนใจไง นะ ว่า อันนี้เป็นของโสมมเขาเข้าใจว่าพระบิดาเนี่ยคือพระ ผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วเช่นกัน นะฮะตะกรวดตัวเนี้ย ชาวบ้านเขามองเป็นตะกรวดเป็นซากนะแต่แต่ก็ยังมีไอ้พวก ที่งมงายนะงมงาย ก็ไปกราบไหว้เนี่ยร้องห่มร้องไห้เนี่ยพ่อมันตายพวกมันยังไม่ร้องไห้สักแอะเลยนะไอ้พวกเนี้ย ถ้าอยากไปไหว้อยากไปสักการะพญานาค ที่สวยๆงามๆมาไปติดต่อที่นวันวานรีสอร์ทพี่วิเชียรแกจะพาเราไปนะก็มีสถานที่มีวัด ที่มุกดาหารเนี่ยมีพญานาคสวยๆเยอะมากนะล่าสุดที่ผมไปดีของของ ปู่พุทธชงอันนั้นสวยมากสวยงามงามงามแบบ งามมาก คือแววตาเนี่ยจะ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 เป็นอะไรที่เมตตาสูงนะแต่ถ้าไปที่ตะกรวดของ ไอ้พระเอกนะพระเอกในสายตาไอ้พวกริ้วล้อนะ ปั๊มปั๊ม เนี่ย ปั๊มก่อนนี่รถนำรถนำ แล้วนี่ มันต้องมาเส้นทางนี้ เออ เดี๋ยวแพทย์ โอ้โหคุณแม่งขับรถยังกับฟาสเลย เออ ตัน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  ตันตัน อืม เดี๋ยวจอดนู่นนะเดี๋ยวเติมมันเนี่ย เฮ้ยน้ำมันไม่มีเหรอ ก็นี่นี่นี่ตู้นี้ตู้นี้ โอเค เรื่องเติมน้ำมันนี่แม่งโคตรเจ็บจี๊ดเลย นะ พี่มันมีริมสุดเลย นี่เวลาโอ้โหดันดันนั่นทำไมอย่างเงี้ยไงไปแล้ว มันดันเดี๋ยวมันหัก อะไร โอ้โห ริมสุดได้ไหม เก้าห้าเต็มถัง เก้าห้าเต็มถังเชื่อไม่กี่บาทแพงมาก นะฮะ เออ มารอเก็บหัวปลาส่งปลาไหล <laughs> มารอเก็บหัวตกปลาไหลนะ เออตลกว่าไปอ่านนะปู่บอกกูไม่อยู่แล้วเว้ยโกกอกกูจะไปอยู่ <laughs> เออเขาไม่อยู่แล้วนะไปอยู่วังแย้ ใช่ไหมหรือที่ไหน นะ เออผมไม่รู้นะที่ไหนก็ไม่รู้นะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ย เปิดกระจกหน่อยเอาอะไร ของดีๆเนี่ยนะมันจะต้องศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครทำอะไรได้นะฮะนอกจากว่าเป็นของต่ำตมจริงๆของพวกนี้มันของต่ำของต่ำนะ ของต่ำมากนะฮะมันเป็นของที่ต่ำต่ำตมอ่ะ นะโสมม นะมันถึงได้อยู่ไม่ได้นะฮะ จะด้วยเวรกรรมหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่า มันไม่ได้มาจากการบริจาคหรือออกมาจากใจแต่มันเป็นการขอทานมาเพื่อที่จะหาเศษหาทอนนะเพื่อจะทอนขึ้นมานะเอาเงินทอนตัวนี้ขึ้นมานะฮะจุดประสงค์ก็เอาไว้ขอทานเอาไว้เรี่ยรายไว้ขายธูป นะครับถามว่าความศักดิ์สิทธิ์มันมีตรงไหนไม่มีเลยนะถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย เออป่านนี้ไม่คดีไม่เยอะหรอกนะครับเออมีคนก็สาปแช่งไอ้สายอวยก็มีอยู่หน่อยเดียวติ่งก็มีกี่ตัวนะนะเข้ามานี่ก็หน้าแหงนหน้าหงายหมด นะฮะ เออประมาณนั้นแหละนะครับ <laughs> ขำขำมาถอนมากเลย มาถอน เวลามาถอนโต้ตอบนี่ตลกอ่ะฉันท่าอยู่ ฉันท่าอยู่บ้านพ่อแบมอ่ะ <laughs> มึงก็ยังจะแหวงกัดเขาตามกัดเขาแบบอย่างหมา นะเดี๋ยวเราจะติดตามดู นะ เราจะติดตามดูเส้นทางนะเราไปติดตามดูเส้นทางการขนเอาการเอา ตัวตะกรวดอะวนรอบเมนนะเอาตัวตะกรวดวนรอบเมนโอ้โหพันเก้าเลย เก้าร้อยอ่ะเฮ้ย มันไม่เต็มถังนี่หว่า บอกเขาเต็มไม่ ไม่เป็นไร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 เดี๋ยวเขาเติมใหม่ไม่เป็นไร บอกเขาเต็มถังที่เก้าร้อยอ่ะ
เต็มถัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปเติมไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะฮะ อยู่จอดนู่นก่อน บอกเที่ยวเดียวแล้วมัน ดึงแรงๆเลยพอกำแล้วดึงแรงเลย เดี๋ยวมันต้องจับตรงนี้มันจะมันมันจะลื่น อ้าว ไม่ไปจอดนู่นไง นะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมอีกชุดหนึ่งนะเนี่ยบอกด้วยนะบอกติ่งด้วยนะ
ซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขสอง
ว่าเดี๋ยวจะไปถ่ายซากนะสายซากที่เหลือเพราะฉะนั้นเนี่ย หมาเฝ้าบ้านน่ะจะอยู่หรือเปล่ากลัวว่ามันจะไม่มีหมาเฝ้าบ้านเพราะอะไรหนึ่งต้องรีบไปแย่งกันนะทำคอนเทนต์ รีบไปแย่งเอายอดไลค์นะเดี๋ยวจะไปถ่ายซากหมาขี้เลื้อน <laughs> เอ้ยไม่ใช่ ซากตะกรวดนะ เราจะมีซากตะกรวดด้วย นะจะมีซากตะกรวดเราจะไปถ่ายซากตะกรวดด้วยแล้วก็จะมีเส้นทางการเดินนะจะมีการ คือรับบริจาคเงิน เงิน รับบริจาคเงินมาเพื่อจะมาโปรยทานขอทานนะฮะ แล้วไอ้คนที่ทำทำอยู่นะแม่งมีแต่เหรียญห้าสิบไปเอาเหรียญห้าสิบเหรียญอะไรมาบานเลยเหมือนกันนะเหรียญบงเหรียญบาทนะฮะประมาณนี้ก็ได้ได้ได้หลายหมื่นอยู่นะได้หลายหมื่นอยู่นะฮะแต่เอามาโปรยจริงๆเนี่ยคงจะสี่ห้าร้อยแหละนะเออใครจะเอาเงินทิ้งมั่งอะนะ เออแต่ถึงยังไงแล้วพระแม่ธรณีนี้นี่เป็นพยานนะฮะไม่ว่าตะกรวดจะอยู่ที่ใดไม่มีความสุขแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นเปรต <laughs> อสุรกาย เออนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมารายงานความคืบหน้านะความคืบหน้าเพราะตอนนี้ เอ่อไม่รู้ว่ารอเลิกรอชัยหรือว่า บางส่วนมันยังเอามาไม่ได้นะฮะเอ่อทำอะไรมันก็ติดขัดไปหมดแหละเพราะว่าอะไรไหม เพราะคนมันบาปไงคนมันบาป นะอันนี้ผมไม่ได้ว่าใครผมเล่านิทานนะไอ้ฆาตกร คนมันบาปจิตใจมันก็ต่ำตมด้วย นะอยู่ที่ไหนก็มีแต่เรื่อง นะครับอยู่หน้าบ้านตัวเองกลางเก๋าเดี๋ยวคุณคอยดูว่าเวลาเจอกันข้างนอกมันจะเป็นเรื่องไรช็อตที่เจอกันข้างนอกเนี่ยมีเยอะแน่นอนนะเออเจอกันแน่นอนแล้วคุณคอยดูว่าเออเวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะณตอนเนี้ย เราก็ต้องปล่อยให้พวกขอทานเนี่ยมันหากินไปก่อนนะครับโอเคนะมารายงานอยู่แค่นี้นะ เออประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปซองหม่องหาที่ซองหม่องต่อ <laughs> นะเออหาที่ซองหม่องกันต่อ นะตอนนี้ก็ไปติดตามดูที่ช่องมาถอนนะช่องมาถอนเขาก็ เกาะติดสถานการณ์อยู่นะอ่าประมาณนั้นประมาณนั้นโอเคนะเดี๋ยวไงก็ว่านใหม่นะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ